เราเหล่านนทรีและอินทนิล
สวัสดีครับ ผม นายณัฐจันทรัตน์นะครับ อาชีพเกษตรกรนะครับทำฟาร์มเลี้ยงวัวเนื้อ พันธุ์แท้โคบามันนะครับผมปัจจุบันนะครับที่ทำฟาร์มนะครับมีวัวที่เลี้ยงอยู่เป็นพันธุ์แท้ อเมริกันบราห์มันอยู่ประมาณ10 ตัวนะครับ ก็ได้ มาเรียนหลักสูตร การผลิตโคเนื้อคุณภาพสูง ของมหาลัยนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำหลักสูตรตรงนี้ไปปรับปรุงฟาร์มนะครับในการพัฒนา ในด้านการจัดการบริหารฟาร์มการผลิตโคการผสมพันธุ์นะครับการบำรุงรักษา ตลอดจนนะครับการทำอาหาร นะครับ เพื่อเป็นอาหารเสริมของวัวโดยได้เรียนรู้การผสมอาหารนะครับที่มีคุณภาพให้สูงขึ้นทำให้ได้รับ นะครับประโยชน์คือลดต้นทุนนะครับในการผลิตนะครับแล้วก็ วัวในฟาร์มก็มี สุขภาพดีนะครับมีคุณภาพนะครับตาม ที่ได้เรียนมาอย่าง มีผล สัมฤทธิ์ครับผม บุคคลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือข้าราชการนะครับ ในภาคส่วนต่างๆก็สามารถที่จะติดต่อนะครับเข้ามาที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยเกษตร เฉลิมพระเกียรติสกลนครนะครับซึ่งหลักสูตรตรงนี้นะครับ เป็นหลักสูตรของ แห่งศาสตร์พระราชานะครับที่ได้ส่งเสริม พี่น้องประชาชนทั่วไป คิดว่าหลักสูตรของศาสตร์พระราชานี้ให้คุณประโยชน์กับประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งก็อยากจะให้ท่านนะครับได้มาเพิ่มเติมทักษะในการพัฒนาต่อไปครับ
ผมพันตำรวจโทบัณฑิตวงกาศรอง ผู้กำกับสืบสวนสภ.ขมิ้นครับเป็นเกษตรกรรายหนึ่งนะครับที่ชอบอาชีพทางการเกษตรนะครับ ก็ผมชอบในการเลี้ยงสัตว์นะครับในส่วนหนึ่งก็คือเลี้ยงวัวมาแล้วประมาณสักเกือบ15 ปีที่ผ่านมานะครับก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการ เลี้ยงการผสมพันธุ์อะไรต่างๆก็ได้รับสื่อการเรียนรู้ขึ้นมาก็เลยเข้ามาสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สาขาสกลนครครับ หลังจากที่ได้รับเรียนมาแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมจำนวนมากนะครับ รวมก็จะได้ไปพัฒนาในระบบฟาร์มของตนเองที่เกิดขึ้นครับ ก็จะฝากให้เพื่อนที่ได้รับเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในรุ่นต่อๆไปนะครับ เพื่อไปพัฒนาเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์หรือว่าการพัฒนาการทางระบบฟาร์มเกิดขึ้นครับ
ผมนายอุทัยสุวรรณา ปัจจุบันรับราชการปลัดอำเภออยู่ศาลากลางจังหวัด ตอนนี้ประกอบอาชีพ เสริมคือเลี้ยงโคเนื้อคุณภาพสูงครับ ผมมองว่าในอนาคตแนวโน้มในการเลี้ยงโคนี่โคเนื้อโดยเฉพาะโคเนื้อคุณภาพนี่มีโอกาสที่เราจะ สร้างรายได้จุนเจือครอบครัวนอกเหนือจากงานพิเศษงานประจำเรานะเราจะมีโอกาสที่ว่าเป็นช่องทาง ที่สามารถที่หาตลาดได้คล่องขึ้น โอกาสที่จะเลี้ยงได้ดีกว่าทำอาชีพอื่น หลักสูตรนี้ดีมากเหมาะสำหรับเกษตรกรที่โดยเฉพาะวิชาโคเนื้อการเลี้ยงโคเนื้อคุณภาพสูงครับ เนื่องจากเราได้ปฏิบัติจริง แล้วได้เรียนทฤษฎีและมาโดยเฉพาะทางวิชาการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และก็มีการปฏิบัติจริง โดยเฉพาะการผลิตอาหาร การดู ลักษณะสุขภาพสัตว์เบื้องต้น โดยเฉพาะการดูว่าวัวเป็นสัตว์หรือวัวตั้งท้องหรือไม่อย่างไรเนี่ยเราได้ประสบการณ์จริง ปฏิบัติจริงครับผม เกษตรศาสตร์ก็ทำเพื่อชุมชนอยู่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะท่านรองอธิการก็ให้ ทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะ ให้แนวคิดว่า เรามีด้านวิชาการเรายินดีให้ชุมชนใช้บริการท่านวิชาการนะถ้าสมาชิกที่อยากจะ อบรมหลักสูตรต่างๆเนี่ย ผมว่ามีประโยชน์ ได้เต็มที่ครับผมโดยเฉพาะปฏิบัติจริงรู้จริงทำจริงครับ
เราเหล่านนทรีและอินทนินสนุกสุขใจ มีเกียรติวินัยรักรวมหรือไทยไว้เป็นพลัง ก่อเกิดไมตรีและสามัคคีกลมเกลียวเหนี่ยวรั้ง รักกันอยู่ยืนยังไว้เป็นพลังคุ้มครองของไทย เพียรเถิดเราเพียรรักงานรักเรียนเพียรฝึกปรือไป งานเสร็จเราไว้ทั้งงานวิจัยและพัฒนา เกิดสุขเบิกบานจิตใจสำราญบันเทิงทั่วฟ้า ขอคนทั่วโลกาทั้งไทยประชาถาวรสมบูรณ์